มึงจะทำอะไรกู
เอาพัก
จะรีบส่งเงินไปให้นะฝากพี่เอด้วยนะ
หลอกไอ้เมียหน้าโง่ไปใช้แรงงานแล้วส่งตังมาให้มึงกับกิ๊ก
มันไม่ใช่เมียกูมันเป็นตู้ ATM ของกูที่เคลื่อนที่ได้เว้ย รักเงินไม่ได้ดีอีควาย
แล้วควายตัวเนี้ย มันก็ฉลาดด้วยสิ
นิ่ม มาได้ไงอะ ไหนบอกว่าอยู่อยุธยาไง
ถ้าฉันไม่แกล้งไป แล้วฉันจะได้เห็นสัน...ดานดิบของคนที่ฉันเรียกว่าผัวไหม
นี่มึงไม่ได้ขาเป๋เหรอ มึงหลอกน้องกู
เออ ถ้ากูไม่แกล้งขาเป๋อะน้องมึงจะเป็นวัวเป็นควายให้กูหลอกหาเงินใช้ไหม โง่
กูจะบอกความจริงกับน้องกู
ดี อยากปากมากใช่ไหม
อีนิ่ม แกไม่ต้องไปไหนเลยนะ แกรู้ไหมไอ้โอ๊ตมันหลอกแก มันไม่ได้ขาเป๋
เฮ้ยจอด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 
เมียมึงนี่แม่งโคตรโง่เลยเนาะแค่มึงแกล้งขาเป๋นะก็เชื่อสนิทใจเลย
แน่นอนเลยวะ คนอย่างอีนิ่มเหรอ กูก็แค่บีบน้ำตาทวงบุญคุณนิดหน่อย มันก็คลานเข้ามารับใช้กูแล้ว มันไม่ใช่เมียกู มันเป็นตู้ ATM ที่เคลื่อนที่ได้ของกูเว้ย
พี่โอ๊ต ทำไมพี่ทำแบบนี้กับฉันอะ ฉันไม่ดีตรงไหนเหรอ ฉันดูแลพี่ทุกอย่าง ทำไมพี่ทำแบบนี้กับฉันอะฉันไม่ดีตรงไหน ฉันไม่ดีตรงไหน
ก็เพราะว่าแกมันดีเกินไปไง ขยับเปลี่ยนของมันเนี่ย จะไปเสียใจมันทำไมที่ห่วยมันนั่นน่ะ มันไม่เหมาะกับแกหรอก
นั่นนิ่มจ๋า พี่รักนิ่มนะพี่แค่เหงาอ่ะพี่
อย่ามาแตะกู คำว่ารักที่ออกมาจากปาก มันเหม็นยิ่งกว่าขยะเน่าซะอีก อีดาว มึงอยากได้มากนักใช่ไหมไอ้ผู้ชายคนเนี้ย มึงเอาไปเลย กูจะแถมหม้อแถมกะละมังให้มึงเอาไปขอทานเลี้ยงมันอะไปสิ
นิ่มจ๋า ให้โอกาสพี่นะ
ออกไปจากบ้านกู บ้านหลังนี้ กูเป็นคนสร้างเอง มึงไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยด้วยซ้ำ ที่เนี่ยมันไม่ใช่ที่พักพิงของพวกหมาจรจัดแบบพวกมึง ออกไปเลย ถ้าพวกมึงไม่ไปนะ กูจะแจ้งความข้อหาบุกรุกบ้านกู แล้วก็ทำลายร่างกายพี่สาวกู ออกไป
ไปดิ
อ๋อโอเคโอเค
ไปเลยพวกมึงอะไปให้หมดเลย
เย่
เฮ้ยดาวเพราะมึงแหละทำให้แผนกูพัง
เอ้า ไอ้หน้าตัวเมีย ตอนเสวยส่งเนี่ยกอดกูจัง พอพังเนี่ยโทษกูเหรอ ไหนอะค่าตัวกู เอามาเลยนะ
ค่าตัวอะไรวะฮะไม่เห็นนะโดนตะเพิดไล่ออกมาเนี่ยไว
เอ้าคู่นี้ก็สวยดีวะ
ซิน จัดการน้องดิ
ได้ เดี๋ยวกูจัดให้ แต่ไม่ใช่น้องกูนะเว้ย กูจะจัดการมึงเนี่ยแหละ
เอาเฮ้ย